นี่ทุกคนเราเพิ่งจัดห้องเสร็จเลยนะบอกไว้ก่อนเลยว่าที่เราไปจัดมาเมื่อกี้สวยมากๆเราวางของสิ่งสิ่งหนึ่งนะเอาไว้อะแล้วยิ่งดูนะจริงชื่นใจอะทุกคน จะบอกให้ก็ได้นะว่าคืออะไรทุกคน นั่นก็คือ เบเบดเรายังไงนะทุกคน อุ้ยเราจัดไว้อย่างสวยอะแล้วเราเอาเบเบดในบ้านเราทั้งหมดนะเอาไว้ในห้องนี้เรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าเราแอบไว้ดีกว่านะทุกคน โฟกัสไม่เล่นหรอกเอาจริงนะว่าโฟกัสไม่ได้สนใจเบเบดขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันนะหิวจังเลยเนี่ยตอนนี้
นี่ หายไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนๆเรานะเดินหาเบเบดมาทั่วบ้านแล้วเนี่ย หาไม่เจอสักที่เลยเนี่ยนี่ก็ที่สุดท้ายแล้วนะถ้าไม่เจอแล้วมันจะหายไปไหนได้อะทุกคน เฮ้ย ตรงชั้นวางเบเบดก็หายไปหมดเลยอะ เหลือแต่อันนี้เหรอเนี่ย ว่าแต่ หายไปไหนหมดเนี่ยนี่ก็ค้นดูทั่วบ้านแล้วนะ อย่าบอกนะว่า เบเบดจะอยู่ห้องพี่ฟิล์มอะ โหนี่พี่ฟิล์มเอาไปเล่นคนเดียวเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้การแล้วอย่างนี้นะเราอะต้องบุกเข้าไปในห้องพี่ฟิล์มมาทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปห้องพี่ฟิล์มดีกว่าโอ้ยเอาไปเล่นไม่แบ่งเลยเนี่ย ห้องพี่ฟิล์มโอ้ย นี่เดินหาทั่วบ้านจนปวดขาไปหมดแล้วเนี่ย นี่ไงห้องพี่ฟิล์มเดี๋ยวดูก่อนนะว่าพี่ฟิล์มอยู่ในห้องไหมทุกคน เฮ้ย ห้องไม่ได้ล็อกด้วยแสดงว่าไม่ได้อยู่ในห้องแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่านะทุกคน ไม่มีใครอยู่ในห้องทุกคน เดี๋ยว เงียบๆมาทุกคนนี่ คุยทุกคน นี่เจอเลยอย่างแรก สนามเบเบด โหนี่เอามาเล่นบนห้องคนเดียวเลยเหรอเนี่ย โห แต่ว่าแต่ ตัวเบเบดนี่อยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคนเฮ้ยพี่ฟิล์มเก็บไว้ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าชั้นนี้อันมิชชั่นนิวอาร์ทอยนี่การ์ด นี่ไงเบเบดโอ้โห นี่มันเก็บไว้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยไม่ได้ต้องเอาออกมาทุกคนเอาออกมาออกมาออกมา นี่ไหนดูซิมีอะไรบ้างเดี๋ยวออกมาก่อนนะ มีตัวชูทุย นี่อันใหม่เลยนี่นะ นี่โอ้ย แล้วก็นี่ทุกคนโห นี่พี่ฟิล์มเก็บเบเบไว้เป็นกล่องเลยเหรอเนี่ย ออกมาก่อนออกมาออกมาโอเคแล้วก็ไว้ตรงเตียงไว้ตรงเตียงไว้ตรงเตียง นี่ ทุกคนมาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเราจะปิดตู้ก่อนเวลา รู้ว่าเราเปิดตู้ โอเค นั่งเลยแล้วกันนะทุกคน ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไหนดูซิ นี่มีเบเบ้สีแดงเฮ้ยนี่ที่เราสุ่มนี่นะโหมาอยู่นี่เลยอ่ะเนี่ยนี่ไงมีสอนนี้นะเบเบ้สีแดง วางไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็มีอะไรเนี่ยนี่ไงที่ซื้อมาล่าสุดนี่ก็สุ่มเหมือนกันนะทุกคน นี่โหนี่มาเก็บไว้นี่กะว่าจะเล่นคนเดียวเลยเนี่ยพี่ฟิล์ม โอ้โหมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหนี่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 อันนี้นะสวยมากเลยทุกคน นี่โหเต็มไปหมดเลย นี่ มีเป็นกล่องเลยเหรอเนี่ยแล้วก็มีอันนี้ แล้วก็อันนี้ หุ้ย สวยนะเนี่ยแล้วก็มีสีเงิน นี่ ก็มีอันนี้ นี่อันสุดท้ายนะทุกคนนี่ที่เราซื้อมาเหมือนพี่ฟิล์มเป๊ะเลยเนี่ย นี่ เดี๋ยวมานับดูดีกว่าว่ามีกี่อันนี่ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามทุกคนอันที่สี่แล้วอ่ะที่ห้าแล้วก็หก เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าแล้วก็10อันว่าแต่เบเบ้ของโฟกัสนั้นเนี่ยมีตั้ง10กว่าอันเนี่ยและเพื่อนๆนะรู้จักชื่อเบเบ้อันไหนบ้างเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะทุกคนเพราะโฟกัสนะยังไม่ค่อยรู้จักชื่อแต่ละอันเลยเนี่ยนี่แบบนี้เลยเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ โฟกัส ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมาเลยอะ อย่าบอกนะว่าพี่ฟิล์มกำลังจะเดินเข้ามาในห้องพี่ฟิล์มรู้ว่าเราอยู่ในห้องพี่ฟิล์มต้องว่าเราแน่ๆเลยอะ หาที่ซ่อน โอ้ยทุกคนซ่อนตรงไหนดีอะตรงไหนดี ขอแอบตู้เสื้อผ้ากันแล้วกันนะ คน อย่าไปบอกพี่ฟิล์มนะ แอบแล้วแอบแล้วโอ้ย
เฮ้ย กินข้าวมายังอิ่มเลยทุกคนเฮ้ย เราเลี้ยงเอาไว้ตรงนี้ยังสวยเลยเนี่ย แล้ว ใครออกมาผีเหรอ ไม่ได้ มีอยู่คนเดียวโฟกัสแน่นอน เราต้องหนีไปไหนไม่ไกลแน่อยู่นี่เหรอฮะอยู่นี่เหรอฮะ หมอน ไม่ใช่ ดูในห้องน้ำก่อน ห้องน้ำไม่มีเฮ้ยแสดงว่า ต้องแอบอยู่ในตู้กับข้าวเฮ้ยตู้เสื้อผ้า นี่เหมือนได้ยินเสียงอะแต่ดูตรงนี้กันตรงนี้กัน เฮ้ย ไม่เจอ อยู่อย่างนี้แหละเฮ้ย เฮ้ยไม่มีทุกคน โฟกัสไปไหนเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ต้องหาโฟกัสให้เจอ สิ่งที่ว่ากัสเนี่ยไม่น่าจะ แอบอยู่ ในนี้ละ หาทั่วแล้ว แอบไปนี่ก็ไม่น่าจะมีนะเนี่ย ทำไงดีเนี่ยทุกคนใครรู้ว่าโฟกัสอยู่ไหนคอมเมนต์มาบอกนะครับ โฟกัสไปไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงไออะไรอะ เสียงไอจากข้างนอกแน่เลยทุกคนเฮ้ย งั้นเราไปดีกว่า พี่เนยออกไปแล้ว
โอ๊ยไม่เป็นไปแล้ววะเนี่ยหายใจไม่ออกเลยเนี่ยเอ้าประตูมันเปิดไม่ได้นะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เจอแล้ว ไอ้จอน มา นี่เอาออกมาทำไมเนี่ยพิมพ์จัดอย่างสวยเลย
โหโฟกัสอะต้องเป็นคนถามพี่ฟิล์มต่างหากว่าพี่ฟิล์มอะเอาเบเบ้ขึ้นมาในห้องทำไม
โอ้ เอาไม่เอามาเล่นไง
โฟกัสจะเล่นก็หาไม่เจอเนี่ย
โอ้ยก็ฟิล์มจะเล่นเหมือนกันน่ะ
เอาก็โฟกัสก็จะเล่นเหมือนกันแล้วพี่ฟิล์มเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วโฟกัสจะเล่นยังไงอะ
ก็ฟิล์มคิดว่าแกไม่น่าเล่นหรอกเป็นผู้หญิงไม่น่าเล่นเป็นเปรตหรอก
โฟกัสเล่น
โอ้
โหอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยโหไม่ได้เลยอย่างเงี้ยงั้นเอาเบเบ้มาไว้ที่ห้องโฟกัสแทนแล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้งั้นพี่ว่าเรามาแข่งกันดีกว่า
แข่งอะไรอีก
ถ้าเกิดว่าใครสามารถชนะเบเบดได้แล้วก็เอาไปเลยเบเบดทั้งบ้านเนี้ย
ทั้งบ้านนี้
เออเอาไปเลย
พูดจริงนะพูดเองนะ
พูดจริง
แต่ถ้าโฟกัสชนะโฟกัสเอาเบเบทั้งหมดอะไปไว้ที่ห้องโฟกัส
เออเอาไปเลย
โอเค ได
พร้อม
้
อันใหญ่ดีกว่า
เฮ้ยอันใหญ่ได้ไง
พิมพ์ภาคเก่าเนี่ยภาคเก่าเนี่ยกันภาคใหม่โหดกว่าพิมพ์เยอะเลย
โอเคโอเค
มาพร้อม 3 2 1 go shoot นี่ ไป นี่ ไป พิมพ์แยกล่างพิมพ์แยกล่างอย่างนั้นก็ต้องชนกับฟิล์มฟรีๆไปเลยได้อย่างเงี้ย นี่ฟิล์มหนีมาหลบตรงนี้แล้วนี่หมุนได้เป็นชั่วโมงเลย เป็นไงล่ะนี่ลงมาฟาดต่อ ฟาดต่อ ไม่นะ
เป็นไงเลยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว เพราะฉะนั้นโอ๊ยไม่เอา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  โอ้ยเป็นไงล่ะฟิล์มเพราะฉะนั้นเบเบดทั้งหมดที่บ้านก็ต้องเป็นของโฟกัสทั้งหมดนะคะผ
ไม่นะ
ม ทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดเบเบดสวยๆกันดีกว่านะ
ไม่นะ เบเบ้ ไม่ ไม่
นี่
ไม่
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 นี่
ไม่นะ
นี่จัดให้เลยเหรอเฮ้ยเอาเข้ากระเป๋าให้เลย นี่ปิดก่อน
ไม่จริง
โอ้ย ทำอะไรเนี่ย
ไม่จริ
โอ้แพ้แล้วเป็นอย่างนี้ก็โอ้ยทุกคนวันนี้นะเรานอนหลับฝันดีแล้วแหละชนะเบเบพี่ฟิล์มด้วยงั้นเราเอาเบเบไปไว้ที่ห้องดีกว่า
ง ไม่นะจะจัดเป็นชั่วโมงถ่ายรูปแล้วด้วย
bye bye
ไม่จริง เบ้เบ้
อะไร bye bye
โอ้ยทุกคนเราแพ้เบเบ้นะ ทำยังไงดีเนี่ย นี่เราต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่หมดเลยดิโอ้โหไม่น่าเลยอ่ะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน